สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กันยาถึง สิบหก สิงหามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องโดยให้โดยให้ไพ่เล่าเรื่องสำหรับละสี่ใบนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือน กันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โอ้ย ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบแปด ได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีน ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาหน่อยนะ กับชาวราศีกรกฎ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจจะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นจากว่าจากจากเพื่อนฝูง ต้องบอกว่าการงานจะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นจากเพื่อนฝูง จากการขี้ใจอ่อน จากการเชื่อคนง่าย หรือบางคนรักเพื่อน รักเพื่อนรักพวกพ้องจะทำงาน จะทำให้การงานของคุณมีปัญหาเกิดขึ้น หรือคุณจะมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะเพื่อนฝูงลูกน้องบริวารได้นะคะ เพราะฉะนั้นการงานในช่วงนี้ต้องระมัดระวังว่าเพื่อนฝูงลูกน้องบริวารคนของคุณ คนของข้าใครอย่าแตะตรงนี้ต้องระวังด้วยว่าไอ้คำว่าคนของข้าใครอย่าแตะต้องดูด้วยว่าเรื่องราวที่เขามีเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่รุนแรงเกินไปไหมร้ายแรงเกินไปไหมถ้าเราไปออกรับแทนเราจะเดือดร้อนไหมนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบสอง ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศี มังกรนะคะ พฤษภกับมังกรไพ่ใบนี้จริงๆเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่เป็นเรื่องการเงินที่มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสที่จะเอ่อได้เงินมาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ก็จัดว่าดีนะคะ จะได้เอ่อจะได้ปิดจ็อบใหญ่ๆ แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันได้ปิดจ็อบใหญ่เหมือนมันน่าจะเห็นเงิน เหมือนมันน่าที่จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บแต่มันเก็บไม่อยู่ ดังอย่างที่มาดามบอกในไพ่ใบแรกเลยว่า ด้วยตำแหน่งตัวตนของคุณ คุณเป็นคนรักเพื่อน รักเพื่อนฝูง รักลูกน้อง รักบริวาร เขาจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ บางคนก็จะสร้างความเดือดร้อนเกี่ยวกับการที่ทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง บางคนก็จะสร้างความเดือดร้อนกับเราด้วยการมาขอหยิบขอยืมเงินเราแล้วไม่คืน หรือจะสร้างปัญหาให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นเราไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้วางใจลูกน้องในด้านการทำงานมากเกินไป ลูกน้องอาจจะกำลังแอบหักหลัง แอบตุกติกหมกเม็ดกับเราอยู่ก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวมารู้ตัวอีกที โอ้โห แทบหมดเนื้อหมดตัว บางคนเป็นแบบนั้นเลยนะ ไว้ใจลูกน้อง โอ้โห ลูกน้องไปมีบ้านหลังใหญ่หลังโต แต่ตัวเองมีหนี้สินอีลุงตุงนาง เพราะไว้ใจลูกน้องมากเกินไป ดังนั้นนะตัวอย่างมันมีที่เราเห็นกันอยู่ จึงต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ แต่บางคนก็ ติดเพื่อนนะคะ ชอบเฮฮาปาร์ตี้กินดื่มเที่ยว สนุกสนานเฮฮาไปทำให้คุณเสียงานเสียการ ต่อให้คุณอ่ะ เออเขาเรียกว่าชะในในไพ่ใบที่สองเนี่ยบอกถึงชาวราศีกรกฎสำหรับใครที่มีนิสัยของการติดเพื่อน ชอบเฮฮาปาร์ตี้ มันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีรายได้ดีๆเข้ามา แต่ก็จะหมดไปกับการอะไร ไปเที่ยวเตะ เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็ใช้เงินเยอะๆ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีเงินเข้ามานะ แทนที่มันจะเหลือกินเหลือเก็บได้ มันเหลือกินเหลือเก็บได้ แต่มันเก็บไม่อยู่ เพราะว่าความขี้ใจอ่อน พอมีรายได้เข้ามาเพื่อนชวนเฮ้ยไปนั่นหน่อยสิ ไปนี่หน่อยสิ ตอนนี้รายได้ดีนี่หว่าให้เลี้ยงหน่อยสิ ไอ้คำว่าเลี้ยงหน่อยสิเนี่ย เวลาที่เราดีเนี่ยโห มีแต่คนอยากให้เราเลี้ยง เวลาที่เราลำบากหายกันไปหมดเลย เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ ถ้าบางคนเนี่ยยังคิดคิดเป็น มันก็จะตัดใจจากตรงนี้ได้เร็ว ถ้าคนที่คิดไม่เป็น คุณก็จะต้องเสียอยู่กับเรื่องนี้ไปอีกนานนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าได้ราศีเอ่อมังกรแล้วก็ราศีกรกฎ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เป็นไพ่กลางๆในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อ ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือน กันยายนเนี้ย การงานของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้น จากการที่บางทีบางครั้งบางทีคุณรักสบายมากเกินไป ทำอะไรก็ตาม อย่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวหาทัน ถ้าใครที่มีหนี้สินระยะยาวต้องพูดงี้ ใครที่มีหนี้สินระยะยาวต้องระมัดระวังกับการที่เรียกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหาทัน เดี๋ยวขอไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวขอพักก่อน คุณอาจจะหาไม่ทัน แล้วจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้ เพราะในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยมันเป็นช่วงลุ่มลุ่มดอนดอน ถ้ายิ่งใครที่ไม่ได้ทำงานประจำนะ ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระต่างๆ มันเป็นช่วงลุ่ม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 ดอนดอนนะ มันจะมีงานเข้ามามากบ้างน้อยบ้าง และจังหวะที่มีงานมากเข้ามา แต่คุณกลับไม่กอบโกย ไม่ ไม่ ไม่เก็บเกี่ยวเอาไว้ พอมันจังหวะที่ต้องการจะใช้เงิน มันเป็นจังหวะที่งานเข้ามาน้อยล่ะ มันจะทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ของตัวคุณด้วย ด้วยชาวราศีกรกฎเป็นคนรักสบายอยู่ละ และเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงต้องมีความเข้มแข็งในด้านจิตใจให้มากๆ ต้องดูด้วยนะ ชาวราศีกรกฎที่มีความอ่อนไหวง่าย คุณต้องดูวันเกิดของเขานะคะ แล้วก็ต้องดูราศี ลัคนาปีเกิด ถ้าทั้งราศีเกิด ทั้งลัคนาเกิด ทั้งปีเกิด ทั้งวันเกิด มันเป็นอะไรที่น้ำไปซะหมดทุกอย่างเลย คุณจะยิ่งกว่าไม้หลักปักขี้เลน เอาแน่เอานอนกับชีวิตไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีไอ้นี่แย่ แต่อันนู้นดี แล้วก็มีดีซะ อ่ะสมมติว่าดู วันเกิด เวลาเกิด ราศีเกิด ปีเกิด สี่อย่างแล้วนะ ถ้าในสี่อย่างเนี้ย มันดีสักสามอย่าง แย่สักอย่าง ถือว่ายัง ยังจัดว่าดี แต่ถ้ามันดี ดีสองอย่าง แย่สองอย่าง ถือว่าชีวิตกลางๆ ลุ่มๆดอนๆ เดี๋ยวดี เดี๋ยวแย่ แต่ถ้ามันดีอย่างเดียว แย่ไปสักสามอย่าง อันเนี้ยชีวิตน่ะจะแย่มากกว่าดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าวันเดือนปีเกิดของคุณมันตกอยู่ในลัคนาใด ราศีใด วันใด ปีใดด้วยนะคะ ไม่ใช่จะบอกว่า อุ้ยราศีกรกฎคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย มันไม่ใช่ มันไม่ได้หมายถึงว่าดูคนเดียว แต่อันนี้เตือนคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย คนที่คล้อยตามอะไรได้ง่ายๆ คล้อยตามตามอารมณ์ของตัวเองด้วย เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปด้วย ก็จะทำให้เสียหายได้ในเรื่องการงาน เป็นช่วงจังหวะ ขออภัยค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นนะบางทีความรักก็จะมาทำให้คุณน่ะเดือดร้อนได้ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกรกฎใครที่โสดอยู่ ใครที่โสด ใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องการความรัก คลั่งรัก อยากมีความรัก อยากให้มีคนรัก อยากให้มีคนเข้าใจ บางทีถ้าไม่มีแฟนก็รักเพื่อน เชื่อเพื่อน ติดเพื่อนประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ ยี่สิบสาม ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศี มังกรนะคะ พฤษภกับมังกร ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่กลางๆ ยังไม่ได้เจอไพ่ดีจริงๆนะ เป็นไพ่กลางๆนะคะ เอ่อ จัดว่าเป็นไพ่กลางๆสำหรับ ไพ่ดีมีอยู่ใบเดียวนะคะ เป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องความรัก ดังนั้นคุณต้องทำงานด้วยความขยัน ซื่อสัตย์ อดทน และต้องบวกความประหยัดไปด้วยนะ การงานการเงินของคุณถึงจะดี การเงินถึงจะเก็บอยู่ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่ตามอำเภอใจของคุณ เพราะว่าในที่นี้มันเป็นเลือดกรุ๊ปบี มันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณ ถ้าทำอะไรตามอำเภอใจของคุณ ทำอะไรปิดปกปกปกปิดปิด ปิดบังซ่อนเร้น ไม่เปิดเผย ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่มีความจริงใจ ไม่มีความยุติธรรม ทำอะไรแบบตุกติกหมกเม็ดเกิดขึ้น การงานของคุณมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้น หรืออาจที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานได้ มาจากการที่ทำอะไรแบบไม่ปิดบัง ไม่ชัดเจน หลบหลบซ่อนซ่อน หรือทำอะไรไม่ ไม่คงเส้นคงวา คุณต้องทำงานด้วยความขยันประหยัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทนด้วย มันถึงจะประสบความสำเร็จ มันถึงจะมีความมั่นคงได้แต่ถ้าคุณทำงานไปทำบ้างพักบ้างเหนื่อยบ้าง หยุดบ้าง ไปอยู่กับความรักมั่ง บ้า บ้ารักก็ไปคลั่งรักก็ เอ่อ ไปเอาเวลาทุ่มให้กับความรัก พอเงินหมดก็ค่อยมาทุ่มกับการทำงาน การงานคุณไม่ก้าวหน้าแน่นอน ดังนั้นมาดูไพ่ออราเคิลว่าจะขยายอะไรให้กับชาวราศีกรกฎบ้าง เข็นครกขึ้นภูเขาช่วงนี้ชีวิตคุณน่ะทำอะไรด้วยความยากลำบาก ยากลำเค็ญเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณขาดความอดทน คุณต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณยอมอดทนกัดฟัน ฝ่าฟันกับอุปสรรคของชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จได้ ด้วยความมานะอดทนของคุณแล้วคุณจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวของคุณได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ จบการศึกษา ดังนั้นในที่นี้เขาบอกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขา ถ้าเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยที่เป็นนิสิตนักศึกษาต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการที่กำลังจะเรียนจบของคุณ เหนื่อยนะ ยากนะ ลำบากนะ ต้องดูตำรับตำราแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียว ราศีอื่นเขาอาจที่จะต้องไม่ ไม่ต้องดูหนักขนาดนี้ แต่ราศีของคุณเนี่ย มันต้องเป็นการวัดใจเอาชนะใจตัวคุณเอง เอาชนะความขี้เกียจในตัวเรา แล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเป็นเรื่องการงาน คนที่อยู่ในวัยทำงาน งานที่เจอกับอุปสรรคต่างๆ แล้วคุณยอมฝ่าฟัน งานคุณก็จะประสบความสำเร็จจากวิชาความรู้ที่คุณมี แล้วเอามาพัฒนาในการทำงาน เพื่อคุณไปให้ถึงฝั่งได้อย่างสำเร็จ ส่วนเรื่องความรัก เขาบอกว่าเรื่องความรักเนี่ย คุณอาจจะเจอคนที่จีบยากนะคะ คนที่จีบยากเข้าใจยาก ไม่ได้ได้มาง่ายๆ แต่เมื่อคุณ เอ่อ จีบติดแล้วนะคะ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันแล้ว มันจะเป็นการที่เรียกว่าเหมือนคุณได้ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนบรรลุ นะคะ จนกระทั่งเรียกว่ามีโอกาสที่จะลงเอยกันได้อย่างง่ายๆ เพราะว่าถ้ามันไม่เจออุปสรรคต่างๆ มันจะไม่รู้ใจกัน แล้วพอเจออุปสรรคต่างๆเข้ามา มันจะเป็นการที่เรียกว่าศึกษาเรียนรู้กันจนแบบเข้าใจกันแล้วนะคะ มันก็เลยจะทำให้พบทางสว่าง บางคนถ้าเป็นทางสว่างเกี่ยวกับเรื่องเรียน ก็จะทำให้คุณเนี่ย ได้เรียนต่อในสถานที่ที่คุณตั้งเป้าไว้คาดหวังไว้แล้วได้เรียน บางคนตั้งเป้าไปต่างประเทศก็ได้ไปต่างประเทศ บางคนตั้งเป้าของการที่จะเข้ามหาลัยที่ดังๆมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งเข้ายากเหลือเกินคู่แข่งเยอะคุณก็จะได้นะคะ บางคนตั้งเป้าของเรื่องการงานที่เรียกว่ามันยากจังเลย มันเหนื่อยจังเลยตอนนี้อุปสรรคเยอะมากเลย คู่แข่งเยอะมากเลย ศัตรูเยอะมากเลย แต่คุณฝ่าฟันด้วยวิชาความรู้ของคุณ คุณก็จะบรรลุเป้าหมายแล้วเจอช่องทางดีๆอีกเยอะที่จะทำให้คุณไปต่อเพราะอะไร อันนี้ยากแล้วอ่ะ มันก็คงจะพอเจออะไรที่มันยากขึ้นมาอีก มันถือว่าเราเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว เรายังทำได้ ต่อจากนี้ไปไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว มันก็ทำให้คุณเจอทางสว่าง แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงิน การเงินก็บอกว่าช่วงนี้การเงินอาจจะฝืดเคืองจากมาจากตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องศึกษาเรียนรู้ การวางแผนการใช้เงิน เอาวิชาความรู้ที่คุณมี ถ้าเกิดคุณจบบัญชียิ่งดีใหญ่เลย คุณจะวางแผนการใช้เงินได้ดีกว่าวิชาอื่นๆ จบบัญชีจบเศรษฐศาสตร์เนี่ย จะเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดีมาก มันจะทำให้พบทางสว่างในการที่จะเดินหน้าต่อว่า อืม ชีวิตเจอกับทางสว่างแล้ว กว่าจะตัดสินใจเก็บเงินได้ กว่าจะตัดสินใจที่เรียกว่าวางแผนชีวิตแล้วต้องเดินตามเส้นที่วางแผน พอเดินไปแล้ว โอ้โห มันเหนื่อยนะ มันลำบากนะ แต่พยายามเดินให้มันข้ามพ้นให้ได้ แล้วคุณก็จะเจอทางสว่างของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก คุณก็จะเจอคนถูกอกถูกใจเหมือนศึกษาเรียนรู้กันมา จนกระทั่งเข้าใจกันอย่างถ่องแท้แล้ว มันก็จะทำให้นี่แหละ คนนี้ศีลเสมอกันกับเรา คนนี้แหละคือทางสว่างของชีวิตเรา สามารถที่จะเป็นคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุข และก็ร่วมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปกับคุณได้ ไพ่ใบต่อมานะคะ ได้ไพ่คำว่าโจ๊ก ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันจะดูง่าย มันจะดูเรียกว่าอะไรที่มันยากๆมันผ่านไปแล้วเนี่ย ต่อจากนี้ไปไม่มีอะไรที่ยากสำหรับชีวิตคุณแล้ว เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ คุณจะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคเหล่านั้นให้ได้ในช่วงแรกๆ ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็เละเป็นโจ๊ก แต่ถ้าคุณทำได้ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับชีวิตคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นแบบไหนล่ะ คุณจะอยากให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วเจอแสงสว่าง เจอทางออกของชีวิตที่ดี หรือคุณจะทำทุกอย่างให้มันเละเละเทะเหลวเป๋ว ปล่อยให้สิ่งที่คุณเข็นขึ้นไปตั้งเยอะแล้ว ไหลลงมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ชีวิตคุณก็เละเป็นโจ๊ก ไม่มีคุณค่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎในบางคนที่มีความคิดความอ่านที่มันไม่เหมือนกัน ไพ่ใบต่อมามาดูศาสตร์ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีบอกถึง อัศวินดาบในช่วงเดือนกรกฎเอ่อกันยายนนี้ชาวราศีกรกฎบอกเลยว่าการงานเหนื่อยนะ ลุยหนักนะ ต้องฝ่าฟันหน่อยนะ อุปสรรคมีไหมมี แล้วก็ต้องเหนื่อยมากกว่า เดือนที่ผ่านๆมา หรือช่วงเวลาที่ผ่านๆมาเลย มาเลยทีเดียว มันจนทำให้คุณอาจอยากจะทิ้งงาน ไม่อยากสานต่อ ไม่อยากไปต่อ หรือบางทีอีกแค่นิดเดียวจะประสบความสำเร็จ ดูคุณดูคำว่าเข็นครกขึ้นภูเขา ภูเขา อีกนิดเดียวจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณขาดความอดทน คุณจะทิ้งทันที เขาจึงเตือนว่าเอาวิชาความรู้นะ มาเป็นสติปัญญาให้กับตัวคุณเอง สู้ต่อลุยต่อนะ อีกนิดเดียวจะสำเร็จแล้ว อย่าทิ้ง ถ้าคุณทิ้ง คุณเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วคุณจะกลายเป็นคนเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แบบนี้ไปทั้งชีวิต ใครที่ทำอะไรที่มันมีความอดทน ต้องบอกเลยนะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมีขีดของความอดทนที่ไม่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วอะคนทุกคนอะสามารถอดทนที่จะไปบรรลุถึงเป้าหมายตัวเองได้ แต่ในแต่ละคนเนี่ยมันไปถึง บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้าที่ไม่เท่าเทียมกัน แต่สามารถที่จะมี ความสามารถที่เท่าเทียมกันได้ จากการใช้ความพยายาม ถ้าคุณขาดความพยายาม คุณได้แต่คิดว่าไม่มีทางหรอก ทำไม่ได้แบบเขาหรอก ทำนั่นคุณน่ะตัด เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดความ ตัดความพยายาม ตัดพ้อตัวเอง ด้อยค่าตัวเอง ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงมือทำ มันก็จะทำได้ไม่สำเร็จ สิบดาบ สิบดาบ ติดอยู่กับแปดถ้วย นั่นหมายถึงการที่เรียกว่าคุณน่ะ เจออุปสรรค คุณมีศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณ โดยเฉพาะศัตรูที่อยู่ใกล้ตัว ระวังเพื่อนฝูง เนี่ยที่ก็บอกไง เพื่อนฝูงจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเอง ระวังเพื่อนฝูงที่ไม่อยากเห็นเธอคุณดีเกินหน้า คุณอาจจะเป็นคนที่เหลวไหลย่ำแย่ ไม่เห็นจะมีอะไรดีไปกว่านี้อยู่ดีๆ วันหนึ่งคุณกระตือรือร้น คุณขยันขันแข็ง คุณเป็นคนที่ดูท่าทางจะมีอนาคตขึ้นมา เขาก็เริ่มที่จะมาพูดให้คุณหมดกำลังใจ ท้อแท้ ท้อถอย ทิ้งงานทิ้งการ เป็นการแทงข้างหลังคุณทำให้คุณเนี่ยพ่ายแพ้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง พอคุณพ่ายแพ้คุณหมดกำลังใจ โดยที่คุณอีกนิดเดียวคุณจะสำเร็จแล้ว คุณก็เลยกลายเป็นคิดว่าคุณไม่สำเร็จ พอคุณไม่สำเร็จคุณก็จะหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย เจ้าอารมณ์ ใช้อารมณ์พูดกับคนนู้นคนนี้เอะอะโวยวายเสียงดัง โดยที่ไม่ได้หวนไปดูเลยว่าคนที่ทำร้ายตัวคุณน่ะคือใคร ไม่ใช่คนที่คุณไปเอะอะโวยวาย แต่อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเนี่ยกัลยาณมิตรที่ดีของคุณ แต่จริงๆเขาอาจที่จะไม่ใช่กัลยาณมิตรที่ดีของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่คอยแทงคุณอยู่ข้างหลังก็ได้ ถ้าบนความสำเร็จจะสำเร็จได้มันย่อมมีอุปสรรคนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนชาว ราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ระวังเรื่องเลือดตกยางออก ระวังการมีอุบัติเหตุจากของแหลมของมีคมนะคะ หรือระวังการทะเลาะ เอ่อ การ การทะเลาะวิวาทนะคะ แล้วการถูก เอ่อ ของแหลมของมีคม ทิ่มแทงได้ หรือบางทีบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นปวดหัว เป็นไมเกรน เป็นออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขา มีเกณฑ์ของการไปฝังเข็มเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ต้องเอ่อดูแลเรื่องสุขภาพด้วย ระวังเรื่องเลือดตกยางออกจากของมีคมด้วยนะคะ หรืออาจจะถูกสัตว์มีเขี้ยว นะคะ กัดขบได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ หก ดาบ ไพ่หกดาบบอกถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎระมัดระวังตั้งแต่ตอนต้นที่พูดว่าการงานของคุณหรือการทำงานของคุณเนี่ย อาจจะทำให้อาจจะมีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่คุณคิดว่าดีสำหรับคุณเนี่ยมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ หรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ จะทำให้เนี่ยจะทำให้คุณเดือดร้อนแล้วจะต้องอพยพ ออกจากที่ออกจากจุดที่คุณอยู่ หรืออาจที่จะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายที่ทำงานใหม่ไปกับครอบครัว เพื่อเป็นการไปบางครั้งก็ไปแบบถาวรเลยนะ บางครั้งก็ไปแบบแค่เพียงชั่วคราว เพื่อไปตั้งหลักก่อนที่ก่อนที่จะกลับมาสู้กันต่อนะคะ บางคนก็ไปแบบไม่สู้แล้ว ไปเริ่มต้นเอาใหม่เลยก็ได้ แต่บางคนก็ไปแบบต้องกลับมาสู้กันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎระวังเพื่อนฝูง พี่น้องกัลยาณมิตร หรือลูกน้องบริวารสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้ ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม อาจจะมีผู้หญิงนะ ผู้หญิงให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณอยู่ หรือบางทีในที่นี้เขาบอกว่าถ้าในการทำงานของคุณเนี่ย คุณต้องทำงานคนเดียวจะดีกว่าไปทำงานร่วมกับผู้อื่น การทำงานที่ทำงานคนเดียวเป็นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของตัวคุณเองคนเดียว จะส่งผลทำให้คุณตัดสินใจได้ดี การงานไม่ต้องไปแบ่งปัน หรือไม่ต้องไปแชร์กับผู้อื่น หรือไม่ต้องไปร่วมหุ้นกับผู้อื่น จะทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำดีมากกว่า ทำงานอะไรก็ตามถ้าไปร่วมหุ้นกับคนอื่น มันอาจจะทำให้งานของคุณเนี่ย เอ่อ สะดุดติดขัดจากความคิดที่ขัดแย้งกัน หรือบางครั้งบางทีเนี่ย ถ้าต้องไปจอยความคิดเห็นกับผู้อื่น ความคิดของเขากับความคิดของเราอาจจะไม่ตรงกัน มันก็จะทำให้ บั่นทอนความรู้สึกของเราว่า เอ๊ะ มันน่าจะทำอย่างนี้มันจะดีกว่า กลับกลายเป็นต้องไปลองทำอย่างนั้น แล้วเดี๋ยวก็ต้องย้อนกลับมาทำอย่างที่เราคิดอยู่ดี มันจะทำให้หนึ่งเสียเวลา สองการเงินเริ่มสะดุด หรือความสัมพันธ์หรือมิตรภาพมันก็จะไม่ค่อยดี ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนนะคะ ผู้หญิงให้โชค หรือบางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ต้องบอกงี้ บางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคู่ครองแล้วเนี่ย คุณควร ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณควรให้ผู้หญิงเป็นคนเก็บเงิน ถึงจะเก็บอยู่ เพราะถ้าคุณเก็บเอง คุณจะเก็บไม่อยู่ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คุณควรเก็บเงินเอง ไม่ควรให้คู่ครองเป็นคนเก็บ เพราะคุณจะเก็บเงินได้ดีกว่าคู่ครองของตัวคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ผู้หญิงจะมีความเข้มแข็งและหนักแน่นมากกว่าผู้ชาย ในเรื่องอำนาจวาสนาบารมีในเรื่องการเก็บเงิน แต่ส่วนผู้ชายเองอ่ะ ถ้าเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่เก็บเงินอาจจะไม่อยู่ คุณก็อาจที่จะต้องให้คู่ครองเก็บควบคู่ไปกับคุณด้วย มันถึงจะทำให้คุณเก็บเงินอยู่ ในช่วงของเดือน เอ่อ กันยายนเนี้ย ต้องเรียกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเอง ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน คุณอาจที่จะต้องไปพึ่งพาคนที่คุณไว้วางใจได้ อย่างเช่นผู้หญิงที่อายุมากกว่า อย่างเช่น คุณแม่ คุณย่า คุณยาย คุณป้า คุณพี่นะคะ พี่สาว ป้า ย่า ยาย หรือไม่ก็น้าอาที่เป็นผู้หญิงจะสามารถพึ่งพาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายไม่ค่อย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เช่นกันหมด ผู้หญิงจะ สามารถช่วยเหลือและ support คุณได้ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่โคโคโลโนไพ่ oracle ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าเรียนและมาลงมาจองคิวเรียนได้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครู มาจองคิวดูดวงได้นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ